Conversations with God and Uncommon Dialogue Book three สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่มสาม อี พี เก้า บทที่หนึ่ง หน้าห้าสิบหกถึงหน้าหกสิบเอ็ด ช่วงต้นวัยไม่ได้มีไว้ให้สอนสั่งความจริง แต่เป็นช่วงเก็บเกี่ยวความจริง สังคมใดไม่ถือว่าการมีลูกตั้งแต่อายุยังน้อยเป็นเรื่องผิด เพราะบรรดาผู้อาวุโสในชนเผ่าเป็นคนช่วยเลี้ยงดู ฉะนั้นจึงไม่สร้างความรู้สึกว่าต้องแบกความรับผิดชอบและภาระหนักอึ้ง สังคมนั้นจะไม่มีการกดทับทางเพศ ไม่มีการข่มขืน ความเบี่ยงเบนและความผิดปกติทางสังคมอันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องทางเพศ มีสังคมแบบนั้นบนโลกนี้ด้วยหรอครับ มีสิ แม้ว่ากำลังสูญหายไป เธอมุ่งกำจัดหรือกลืนสังคมพวกนั้น เพราะคิดว่าเป็นพวกป่าเถื่อน ในสังคมของเธอที่เรียกว่าอารยะนั้นจะถือว่าเด็ก ภรรยาหรือสามีหรืออะไรทำนองนี้ เป็นสินทรัพย์ เป็นสมบัติส่วนตัว ฉะนั้น ใครมีลูกก็ต้องเป็นคนเลี้ยงลูกเอง เพราะพวกเขาต้องดูแลสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของ รากความคิดที่เป็นต้นตอปัญหาสังคมมากมายของพวกเธอ คือคู่ครองและลูกหลาน คือสมบัติส่วนตัว เป็นสิ่งที่เธอเป็นเจ้าของ เราจะสำรวจแนวคิดเรื่องกรรมสิทธิ์นี้อีกที ตอนพูดคุยถึงสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง แต่ตอนนี้ลองคิดเรื่องนี้ดูสักนิดว่า ใครจะมีความพร้อมทางอารมณ์อย่างแท้จริงที่จะเลี้ยงดูลูกได้ในช่วงวัยที่ตนมีความพร้อมทางกายภาพที่จะมีลูก ความจริงคือ คนส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมเลี้ยงดูลูก แม้ตัวเองจะอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว และไม่ควรถูกคาดหวังให้ต้องพร้อมด้วย พวกเขายังไม่ได้ใช้ชีวิตในฐานะผู้ใหญ่นานพอที่จะถ่ายทอดปัญญาหรือความเข้าใจลึกซึ้งแก่เด็ก อืม ผมเคยได้ยินอะไรทำนองนี้มาเหมือนกันครับ ดูเหมือนมาร์คทเวนก็พูดเรื่องนี้ มีคนบอกว่า เขาเคยแสดงความเห็นไว้ว่า ตอนผมอายุสิบเก้าผมรู้สึกว่าพ่อช่างไม่รู้อะไรเลย แต่ตอนผมอายุสามสิบห้า ผมรู้สึกทึ่งว่าชายชราคนเนี้ย ได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายแค่ไหนในชีวิตครับ พูดได้หมดจด ช่วงต้นวัย ไม่ได้มีไว้ให้สั่งสอนความจริง แต่เป็นช่วงเก็บเกี่ยวความจริง เธอจะเอาความจริงจากไหนไปสอนเด็ก ในเมื่อตัวเองยังไม่มีเลย ไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว สุดท้ายเธอก็จะสอนได้แต่ความจริงที่ตัวเองรู้ ซึ่งก็คือความจริงของคนอื่น ความจริงของพ่อ ความจริงของแม่ ความจริงของขนบธรรมเนียมประเพณี ความจริงของศาสนา ความจริงของทุกอย่างเว้นแต่ของเธอเอง เธอยังเสาะหามันอยู่เลย และเธอก็ยังเสาะหา ทดลอง ค้นพบ พลาดพลั้ง ก่อร่าง และปรับแต่งความจริงของตัวเอง รวมถึงแนวคิดที่เธอมีต่อตัวเอง ไปจนถึงช่วงที่เธออยู่บนโลกนี้ได้ครึ่งศตวรรษ หรือใกล้ๆนั้นนั่นแหละ ช่วงนั้นเธอถึงจะเริ่มอยู่ตัวและลงหลักปักฐานความจริงของตัวเอง บางที ความจริงสำคัญที่สุดที่เธอจะเข้าใจคือ ไม่มีความจริงที่หยุดนิ่งตายตัว ความจริงก็เหมือนกับชีวิต ตรงที่มันเป็นสิ่งแปรเปลี่ยน เติบโตและวิวัฒน์ตลอดเวลา ในเวลาที่เธอคิดว่า กระบวนการวิวัฒน์ได้จบลง มันก็ไม่ใช่เช่นนั้น แต่แค่เป็นการเริ่มต้น ใช่ครับ ผมถึงจุดนั้นแล้ว ตอนเนี้ย ผมเลยห้าสิบมาแล้วครับ ดีแล้ว เธอมีปัญญามากขึ้นและกลายเป็นผู้อาวุโส ตอนนี้ล่ะ ถึงควรเลี้ยงดูเด็กๆ หรือถ้าให้ดีกว่านั้น ก็อีกสิบปีจากนี้ ผู้อาวุโสควรทำหน้าที่ฟูมฟักเด็กๆ พวกเขาถูกมุ่งหมายมาให้ทำหน้าที่นี้ ผู้อาวุโสจะอยู่ในจุดที่เข้าใจความจริงและชีวิต ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญและอะไรที่ไม่ใช่ ว่าถ้อยคำเช่น ความซื่อตรง จริงใจ ซื่อสัตย์ มิตรภาพ และความรักนั้น แท้จริง มีความหมายยังไง ผมเข้าใจประเด็นที่ท่านสื่อ มันยากที่จะยอมรับนะครับ เราหลายคนแทบไม่ได้เปลี่ยนจากเด็กไปเป็นนักเรียนในตอนที่ตัวเองมีลูกเลย แต่กลับรู้สึกว่าต้องเริ่มสอนลูกแล้วครับ แล้วเราก็คิดได้ว่าเราจะสอนสิ่งที่พ่อแม่สอนเรามาอีกทีครับ ฉะนั้น บาปของพ่อแม่จึงตกทอดไปยังลูกหลาน ยาวนานได้ถึงเจ็ดชั่วโคตร แล้วเราจะเปลี่ยนตรงนี้ได้ยังไงอะครับ จะหยุดวงจรยังไงดีครับ ให้ผู้อาวุโสที่น่านับถือเป็นคนเลี้ยงดูเด็ก พ่อแม่จะมาหาลูกเมื่อไหร่ก็ได้ หรือเลือกจะอยู่กับเด็กก็ได้ แต่อย่าปล่อยให้พ่อแม่ต้องรับหน้าที่ดูแลลูกอยู่คนเดียว ทั้งชุมชนจะเป็นคนตอบสนองความจำเป็นทางร่างกาย สังคม และจิตวิญญาณของตัวเด็ก โดยมีผู้อาวุโสคอยสั่งสอนและถ่ายทอดค่านิยมในการใช้ชีวิตให้ หลังจากนี้ ตอนที่เราคุยถึงวัฒนธรรมอื่นๆในจักรวาล เราจะพูดเรื่องแบบแผนใหม่ในการใช้ชีวิตบางอย่าง แต่มันจะไม่เป็นไปตามรูปแบบโครงสร้างที่พวกเธอกำลังใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้นะ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าไม่ใช่แค่กรอบการเลี้ยงดูเด็กของพวกเธอที่ขาดประสิทธิภาพ แต่เป็นวิถีการใช้ชีวิตทั้งหมด อืม ขออีกครั้งได้ไหมครับ ว่ามันหมายความว่ายังไงอ่ะ เธออยู่แยกห่างจากกัน สมาชิกในครอบครัวไปกันคนละทิศละทาง ชุมชนขนาดเล็ก แตกกระเซ็นสู่ชีวิตในเมืองใหญ่ มีคนมากขึ้นในเมืองอันใหญ่โตโอฬาร แต่กลับมีเผ่าชนหรือกลุ่มคนที่สมาชิกในกลุ่มมองว่าต้องรับผิดชอบต่อส่วนรวมน้อยลง ผลที่เกิดขึ้นคือ ผู้อาวุโสหายไปจากวิถีชีวิตของพวกเธอ ไม่อยู่ในรัศมีสายตา ไม่ว่ากับเรื่องอะไร ถูกกันออกไปจากชีวิต ที่เลวร้ายกว่า การแยกตัวจากผู้อาวุโสในชีวิตคือ เธอผลักไสพวกเขา กีดกันให้เป็นคนชายขอบของสังคม ทอนอำนาจ หรือแม้แต่โกรธเคืองพวกเขา ใช่แล้ว สมาชิกบางคนของสังคมถึงขั้น โกรธแค้นผู้อาวุโส โดยบอกว่า คนพวกนี้คือปลิงของระบบ คอยเรียกร้องประโยชน์ที่คนหนุ่มสาวต้องเป็นคนจ่ายในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับรายได้ของพวกตน จริงครับ นักสังคมศาสตร์บางคนคาดการณ์ถึงภาวะสงครามระหว่างรุ่น โดยบอกว่าผู้สูงอายุเรียกร้องมากขึ้น แต่ตัวเองทำประโยชน์น้อยลง ตอนนี้มีประชากรผู้สูงวัยเพิ่มขึ้นเยอะมาก คนรุ่นเบบี้บูมก็เข้าสู่วัยชรา และผู้คนโดยเฉลี่ยก็มีอายุยืนขึ้นครับ ถ้าผู้สูงวัยไม่ได้ทำประโยชน์อะไร นั่นเพราะเธอไม่ยอมให้พวกเขาทำ เธอกำหนดให้คนกลุ่มนี้ต้องเกษียณจากการทำงานในช่วงที่พวกเขาเริ่มสามารถทำสิ่งดีๆบางอย่างแก่องค์กรได้อย่างแท้จริง ให้ถอนตัวจากการมีส่วนร่วมที่มีความหมายและกิจกรรมที่ทำให้เกิดชีวิตชีวาในเวลาที่การมีส่วนร่วมนั้นสามารถทำให้กิจกรรมนั้นๆมีความหมายขึ้นมา ไม่ใช่แค่เรื่องเลี้ยงดูเด็กอย่างเดียวนะ แต่กับเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ หรือกระทั่งศาสนา ซึ่งอย่างน้อยผู้สูงวัยก็มีข้อได้เปรียบบางอย่างที่หาไม่ได้จากวัยอื่น พวกเธอกลายเป็นสังคมที่บูชาความเป็นหนุ่มเป็นสาวและผลักไสผู้สูงวัย สังคมของเธอยังกลายเป็นสังคมเดี่ยวแทนที่จะเป็นพหุสังคม ความหมายตรงนี้คือ เป็นสังคมที่สร้างขึ้นจากความเป็นปัจเจกแทนที่จะมาจากความเป็นกลุ่มชน ขณะที่สังคมหันไปมุ่งเน้นความเป็นปัจเจกและความอ่อนวัย เธอก็สูญเสียความอุดมและทรัพยากรมหาศาลของสังคมไป ตอนนี้เธอไม่เหลือทั้งสองอย่าง ผู้คนนับไม่ถ้วน ตกอยู่ในภาวะเหี่ยวเฉาทางอารมณ์และว่างเปล่าทางจิตใจ อยากถามท่านอีกครั้งครับว่า มีทางออกจากวงจรนี้ไหมครับ อย่างแรก จงตระหนักและยอมรับว่ามันเป็นจริง มันเป็นความจริง พวกเธอมากมายมีชีวิตอยู่กับการปฏิเสธ แสร้งทำเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ใช่เรื่องจริง พวกเธอกำลังโกหกตัวเอง ไม่อยากรับฟังความจริง ยังไม่นับว่า เธออยากพูดถึงหรือเปล่า เราจะพูดเรื่องนี้อีกรอบตอนคุยเรื่องสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง เพราะการปฏิเสธความจริงนี้ การไม่ยอมสังเกตและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ส่งผลเล็กๆน้อยๆ และถ้าเธออยากเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆอย่างแท้จริง ฉันหวังว่าเธอจะยอมรับฟังสิ่งที่ฉันพูด ได้เวลาพูดความจริงกันแล้ว ความจริงเรียบๆง่ายๆนี่ละ พร้อมหรือยัง ครับ นี่คือเหตุผลที่ผมหันมาหาท่าน เป็นเหตุผลที่เริ่มการพูดคุยนี้ขึ้นครับ ความจริงมักทำให้ไม่สบายใจ มันจะปลอบประโลมแต่คนที่ไม่อยากเพิกเฉยมันเท่านั้นล่ะ เมื่อนั้น ความจริงจะไม่เพียงปลอบโยนใจ แต่ยังให้แรงบันดาลใจด้วย สำหรับผม การพูดคุยสามภาคนี้ให้แรงบันดาลใจมาก เชิญต่อเลยครับ มีเหตุผลให้มีความหวังและใจชื้นอยู่เหมือนกัน ฉันสังเกตว่าสิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนจากเดิม ช่วงหลังมาเนี้ยมีการพูดถึงความสำคัญของการสร้างชุมชนและครอบครัวเชิงขยายมากขึ้นกว่าเดิม และพวกเธอก็ให้ค่าผู้สูงวัยมากขึ้น ทำให้เกิดการเรียนรู้คุณค่าและความหมายจากชีวิตของคนกลุ่มนี้ นี่คือก้าวสำคัญในทิศทางที่เป็นประโยชน์เหลือเกิน ฉะนั้นเวลานี้สิ่งต่างๆกำลังกลับทิศ วัฒนธรรมของพวกเธอดูจะเริ่มกลับตัว จากนี้มันจะเคลื่อนไปทิศทางนี้ เธอไม่อาจเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้ในชั่วข้ามคืน ตัวอย่างเช่น เธอไม่อาจเปลี่ยนวิถีการเลี้ยงดูเด็กทั้งหมดได้ฉับพลันในการกระทำครั้งเดียว แต่เธอสามารถเปลี่ยนอนาคตได้ทีละขั้น การอ่านหนังสือเล่มนี้คือหนึ่งในย่างก้าวนั้น การสนทนานี้จะเวียนวนประเด็นสำคัญหลายอย่างก่อนจะจบลง การกล่าวซ้ำนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะต้องการเน้นย้ำความสำคัญ เธอร้องขอแนวคิดเพื่อสร้างอนาคตใหม่ใช่ไหม ฉะนั้นเราจะมาเริ่มที่อดีตกันก่อน อดีตเกี่ยวข้องกับอนาคตยังไงครับ
ฝากกดถูกใจ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เอ๊ก มีสุขทุกนาทีด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ สนใจคุยกันรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปที่ Facebook Fanpage มีอินมี กับพี่เอ๊กมีสุขทุกนาที วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ